สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมา ชม บรรยากาศสวนยางพารา ช่วงนี้ก็ เกษตรกร ชาวสวนยางพาราก็เริ่มจะกรีดยางแล้ว ก็ได้ ตัดหญ้าตัดใยเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่ายังไม่ลงมือเปิดหน้ายางหรือยังไม่กรีด กระโปยังธรรมดาอยู่ยังหิ้วห้อยเอาไว้อยู่ ช่วงไม่นานก็คงจะกรีดกันแล้วเริ่มกรีดกัน แถวแถว พื้นสวนยางพารา ก็คงจะเปลี่ยนไปหมดแล้วก็คงจะเตรียม เตรียมกรีดยางพารากัน บางคนเขาก็กรีดมาขายไป ขายมาหลายงวดหลาย หลายเดือนแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่กรีดนะ ยางพาราเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าราคาดี ก็ ก็ยังดี กว่าพวก อย่างอื่น โดยเฉพาะมันสำปะหลังนี่รู้สึกว่าราคาตกมาก คนก็หันไปปลูกมันสำปะหลังมาก โดยเฉพาะ ปีที่แล้วผ่านมา มันราคาสามบาทปีก่อนๆพวกเกษตรกรมันสำปะหลังก็ปลูกกันเยอะ พอปีนี้ราคาตก ก็แย่กันไปตามๆ เพราะว่าราคามันก็ไม่แน่นอน พวก พืชเกษตรกร อย่างยางพาราปีแล้วนี่ก็ดี ก็ดีกิโลละสามสิบบาทเลย ทุกปีผ่านๆมาก็มีดีเท่าไหร่หรอก กิโลละยี่สิบ สิบกว่าบาท ก็ มันก็ไม่เหมือน อย่างอื่น พืชอย่างอื่น เพราะลงทุนมันลงทุนทีเดียว ลงทุนทีเดียวแล้วก็ ไม่ต้องไปลงทุนมาก ปีหนึ่งปีหนึ่งก็ลงทุนไปแค่ไม่ถึง แล้วแต่จังหวะว่าสวนยางใครมากต้นยางมาก ก็ยางยางสามร้อยต้นก็ลงทุนไปแค่สี่พันก็พอแล้ว แปดร้อยต้นก็สัก สักหมื่นหนึ่งก็ได้ เก้าพันก็ได้ มันก็ไม่ลงทุนมากเท่าไหร่ ของที่ได้มาก็ แค่งวดเดียวก็ได้แล้ว ได้พวกปุ๋ยพวก อันนี้แล้ว ปุ๋ยราคาก็ ถุงหนึ่งก็ถุงละพันบาท ถุงละพันตีราคาพันไปเลยถ้ายางราคาขึ้น ก็พวกปุ๋ยมันก็ขึ้นราคาตาม พวกนี้ก็ กาฝาก พอยางราคาดีก็ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพวกต้นยางต้นเล็ก เบี้ยยาง ถ้าราคาไม่ดียางราคาไม่ดีก็ราคาลดลง แต่ราคายางดีอ้าว เบี้ยยางก็ขึ้นราคา หากิน กับพวกยางพารา มันเป็นลักษณะนี้พวกปุ๋ยก็เหมือนกัน แต่ปีไหนปุ๋ย ยางไม่ดีก็ ราคาปุ๋ยก็ ก็ถูกลง ถ้าปีไหนยางราคาดี ราคาปุ๋ยก็แพงขึ้น อย่างนี้เป็นต้นมันก็ยังว่านั่นแหละ หากินตาม สวนยาง ถ้าผลิตผลยางพาราได้ เขาก็ขายราคาขึ้น คนที่มี ต้นยางพาราเอายางพาราไปขาย ก็ได้เงิน พอ พอยางราคาดี ซื้อปุ๋ยก็ ก็ พอใจซื้อนะ พอใจซื้อ เพราะยางราคาดี เราก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ มันจะแพงขึ้น ถุงปุ๋ยหนึ่งร้อยสองร้อยก็ไม่เป็นไร เพราะยางราคามันดี แต่ราคามันลงก็ยังว่านะ ราคาลงก็ต้อง ถ้าไปซื้อราคาเดิมก็ถือว่าแพง ก็ต้องเจ้าของปุ๋ยก็ต้องลดราคาลง มันก็อยู่อย่างนี้แหละ มันไม่มาตรฐานประกันตายตัวเลย ทุกสิ่งทุกอย่าง คิดว่าปีนี้อย่างปลูกข้าวโพดปีนี้ข้าวโพดดี พอปลูกปีหน้าข้าวโพด ก็แย่ราคาไม่ดี เขาเปลี่ยนหมดแล้วนี่ ตัดหญ้าเตี้ยน อีกไม่นานคงจะมา ลงมือเปิดหน้ายางกรีดกันแล้ว เพื่อนๆผู้ชม เขาก็เริ่มจะกรีดกรีดกันแล้ว เปิดหน้ายางกันแล้ว ปุ๋ยเขาก็น่าจะใส่ไปแล้วนี่ยังไม่ใส่ เขาก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยขี้บัวขี้ควายเขาใส่ไปแล้ว ยังไม่เปิดหน้ายางหรอกยางเขาก็ ต้นสมบูรณ์ดีนะ บางพื้นที่โอ้ยางก็ ไม่งาม ต้นเล็กๆใบเรียวๆเล็กๆต้นคล้ายๆกับว่าใบไม่ค่อย โตไม่ค่อยใหญ่แล้วก็ ไม่ค่อยมียอดสูง ถ้าต้นมันสูงๆใบมันใหญ่ๆแล้วก็เออ น้ำยางก็จะดี น้ำยางก็จะดีแล้วก็ สมบูรณ์ ยางพ่นก็สมบูรณ์สมบูรณ์ต้นของมันนั่นแหละอุดมสมบูรณ์ ดินมันก็ดี เราเพิ่มปุ๋ยเข้าไปก็ยิ่งงาม นี่ก็ใช้ได้นี่ แต่ก็เพิ่มปุ๋ยมาหน่อย ปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยของเรานี่แหละ เพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วก็จะงาม คือบำรุงดินนั่นแหละ ดินมีสำคัญที่สุดนะ ไม่เท่าไหร่หรอกมันไม่ได้ ปลูกเหมือนปลูกมันปลูกข้าวโพด มันต้องไปไถพรวนดินอีกไม่ต้องไปเสียน้ำมันค่าน้ำมันค่ารถไถ มันก็ปลูกมัน เวลากู้ก็ต้องรถไถไปกู้ ไปผาน ผานไปหลุดเอาหัวมัน ลงทุนมากมันหนัก แต่ยางนี่ไม่ลงทุนไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยเท่าไหร่ยางพารานี่ เพื่อนเพื่อนผู้ชมเขาก็เริ่มแล้ว เริ่มจะกรีดกันแล้วประมาณสักเท่าไหร่ สี่ร้อยนะนี่ รวมหมดสี่ร้อยต้น ก็คงจะได้เงิน ราคามันเดี๋ยวนี้เขาว่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดบาท ไม่ถึงสามสิบหรอก ก็ยังดี ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดก็ถือว่าดีใช้ได้ มันดีกว่าแต่ก่อนๆหลายปีมา หลายปีมาโอ้ไม่ค่อยดี กิโลละสิบบาทสิบสามบาทสิบสี่บาทก็ยังมีอันนี้เป็น นี่เขาเรียกว่า เห็ดโคนเพื่อนๆผู้ชม นี่เป็นเห็ดโคน เห็ดโคนจริงๆเลย เห็ดโคน ดอกสองดอก อืม สี่ร้อยกว่าต้นก็ใช้ได้แล้ว กีดกีดกีดสี่ร้อย เจ็ดแปด เจ็ดพันแปดพันมันไม่ไม่ไม่อยู่หรอก สี่ร้อยถ้ามันดีๆก็สี่ร้อยกิโล เที่ยวหนึ่งสี่ร้อยกิโล หรือสามร้อย หกสิบเจ็ดสิบ อย่างน้อยที่สุดอย่าง อย่างที่ไม่ได้จริงๆก็ สามร้อยแล้ว มันไม่อยู่หรอกสามร้อยเนี่ย มันไม่หลุดสามร้อยกว่าๆหรอก สามร้อยต่อกิโลละ สามสิบบาทก็เข้าพันหมื่นแล้ว สี่ร้อยต้นหมื่นแล้วเจ็ดแปดบันก็ได้หมื่น เงินหมื่นมาเข้ากระเป๋าแล้ว เพื่อนผู้ชม จบคลิปนี้ก่อนสวัสดี